สุดยอดนักอสังหาริมทรัพย์ไทย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้พัดขายดินพามาชมงานสุดยอดนักอสังหาริมทรัพย์ไทย เป็นการจัดงานของท่านอาจารย์สถนอมดีสร้อย หรืออาจารย์เอกของเราผู้ที่ได้รับความนิยมในหลักสูตรการพัฒนาบุคลากรด้านอสังหาริมทรัพย์ และมีผลงานด้านการสร้างอสังหาริมทรัพย์
ทำแล้วมันได้ตังค์เยอะนะฮะยิ่งเช่าก็ไปใหญ่
<laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวคุณยุ้ยเดี๋ยวเราให้เวทีนี้กับอาจารย์เลิศอาจารย์เลิศจะได้เปิดมุมมองในฐานะเป็นกูรูที่อยู่ในวงการมายาวนานถ้าบอกว่าไป
สู่กลายเป็นเปี่ยมสุข Property Development คล้ายๆกับแบรนด์มหาชนที่มี corporate
นนทบุรีครั้งแรกผมก็นึกว่าเปี่ยมสุขเนี่ยเป็นอะไรที่รวยแล้วก็รวยต่อเนื่องแต่เบื้องหลังถ้าเราเปิดเสื้อ สวัสดีครับสวัสดีครับรูปหล่อตรงกลางเลยครับรูปหล่อ ผมงงมากเลยคุณบอกผมว่า คุณเคยถูกเมียทิ้ง ไม่ทุกวันยังโสดอยู่ไหมถามจริง
โอ้อาจารย์เอา
ใช่ไหม
โสดครับ
โสดเห็นไหมเชื่อผมอย่างบ้างอาที่บอกว่าผมไม่เคยรู้จักเขาเพราะว่าเขามาเรียนหนังสือเอามาเรียนคอร์สกับอาจารย์เนี่ยทุกคอร์สนะครับ คนที่แนะนำเข้ามาก็คือพี่เวนะ
มันไม่ทำเองเราก็ด้วยสถานการณ์มันลูกค้าถามเราก็ต้องไปหาข้อมูลเรื่อยๆมาตอบเขาให้ได้
อืมออกมาเลย
เพราะว่าไม่ไม่กลัวมันไม่พอ
โอเคโอเค
ก็ก็รีบขายกาแฟหมุนด้วย
ครับ
ก่อนเลยขายกระดาษไม่มีอะไรก็ขายไปเลย
อ่า อ่า
ก็จริงๆครับแล้วลูกค้าไม่ได้มาดูด้วยลูกค้าอยู่กรุงเทพ
โอ้ลูกค้าอยู่กรุงเทพด้วย
ครับไม่ไม่ได้มาดูเลย
ครับ
พอพอเราสร้างเสร็จนะครับหนึ่งหลังเนี่ยอันนี้คือ คือเริ่มเริ่ม
นี่หลังแรกป่ะ
ใช่ครับหลังแรกหลัง้เดียว
โอ ยังเก็บไว้นะเป็นที่ระทึก
ครับ
ที่ระลึก
มีมี
วันนี้ไม่ยาก เพราะว่า ตัวอย่างของความสำเร็จเนี่ยมันมันเยอะมาก แล้วมันมีทุกพื้นที่ ต้องทำมันให้ได้ ต้องฝืนตื่น ฝืนทำ กัดมันไม่ปล่อยทำ